นะเจี๊ยว ไปแม่
น้ำตาย
บุ๋ย เอาน้องคืนแน่เอาน้องคืนแน่น่ะ
มักไอ้กันนี่
อ้อยอ้อยอ้อยอยู่ข้างหลังน้อง เชลมานั่งอยู่กลาง เออ เอายิงไปแม่
ค่ะ
โอ้ยขันว่าย่านเปียกนี่ลงอะไรเนี่ย
ว่าเราของออกจากกระเป๋าหมดยัง
เอาทำไมไม่ถอดถุงเท้าอ่ะ
ถอดถุงเท้าด้วย
อะ
ถุงเท้าอ่ะ
เจ้านางคุณเห็นยังนะ
ว่าหัดก็ว่าเป็นหยังดอก เอาอิงก็ว่าไปเล่นน้ำเขาอิง
ไปน้ำเองเร็ว
เร็ว
ว่าใส่ข้าง
จ้า
ใส่ข้างล่างด้วย
คุณยายพาเด็กหน่อยเล่นบานาน่าโบ๊ท
มันเที่ยวหัว
กอดเอาร้านเนี่ยแหละ โอ้ โอ้บอกอันว่าลมก็ได้ จ้า
อ๋อได้มาเอาลมเอาลม
โอเคเพราะว่ามันเด็กน้อย
ใช่ใช่
ไป แต่ว่าของบ่ลมมันก็ว่าอยากขี่นะ
มันก็หมดหรอก
เออ เซลจ้าดีๆเด้อ แคลเอ้ยแคลทำไมไม่ไปเล่นกับเขาแกแคลไปแล้ว อะไรหนูเห็นไหม
เดี๋ยวอย่าง
คุณยายนี่
ว่าเติมไม่ยอม
ทนความสนใจเรียกร้องจากร้านไม่ได้เด้พาร้านเลยเถอะ
เดี๋ยวยังไง เออมาเติมไม่ยอมตกหนัก ไหนเออ เออมันเอามาเห็ดหนามือเลย แม่ว่า
ถึงใจบักซีแหละค่ะ
ไอ้นั่งสนใจไหม
ไอ้ออยอัดคลิปไปด้วย จะไล่โซดอยู่ จะมามีจิ๋วมาให้ลมเนี่ย สามรอบ คนละซี่แหละอุ้ย เห็นว่าเขาบอกน้ำพุมันโกงให้มันล่มเขาว่าเห็ดล่ม เออ เขาพยุงไว้เขาว่าให้ล่ม เพราะว่าบอกเขาว่าว่าให้ล่มเนี่ยว่าอย่าขี้อันนี้แม่ออย แต่ว่าย่านใบพัดอะ ขี่บ่เป็นไหมขับบ่เป็น <laughs> ขับบ่เป็นก็มีคาทบีด
ผมบอกให้ล่มรอบสุดท้ายลงใกล้ๆ
เรียกตัวล้านแต่ว่าบ่ให้ล่ม
มาถ้าบอลล่มมันได้หลายรอบมั้งเนี่ย
เออ
มันบ่เสียเวลาเนี่ย
แมนเขาหังมาก
เนี่ยลองแล้วเนี่ย
เขาสิล่มให้อยู่ดอกเขาสิล่มให้บัตรสุดท้ายเนี่ยตอนเขาล่มเนี่ย
ใช่ไหม
แมน อืม
ถ้าล่มมันก็เสียเวลาเนาะสองรอบ
เพราะว่าเขาต้องถามได้มันมีแต่เด็กหน่อยเนาะ มันแล้วแต่คนในบางคนเขาก็บ่ให้ขึ้น
สามรอบ
รอบละร้อย โอ้ก็นี่โค้งไกลเว้ย มันสิหักยังมีแต่มันสิเป็นมวนนั่นล่ะ แต่เบิ่งเขามาแล้ว เขาก็สิมาลมอยู่นี่ละ มาแล้วสิแหละ
เท เทเลยเทเลย เทเลยเทเลย อ๋อไม่เท
เท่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  เออเอา
ไม่เท
เตรียมตัวลมว่าลม ยายว่าไห้ลมยายว่าไห้ลม ขาดใจเลย ยายว่าไห้ลม ลงมามาดิ
ทำไมเป็นหน้าอย่างนั้น
ต้องถามยายเจียวเป็นหยังก็ว่าไห้ลม มึงหนาร้านไส้จะด้วย
มาบานนี้ลงมา
โดด อ๋ออ๋อ ใบพัดเด้อใบพัดเด้อ